เนี่ยผมอยากจะให้พี่การแนะนำหน่อยนะครับว่าบรรยากาศร้านรวมๆเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็มีส่วนไหนกันบ้างมีโซนไหนกันบ้าง
ได้ค่ะภาพโดยรวมนะคะที่ร้านเนี่ยจะมีเป็นบรรยากาศ2ชั้นนะคะชั้นบนก็คือจะมีดนตรีสดนะคะก็คือนั่งฟังดนตรีสดก็คือจะชิลจะเป็นoutdoor
ครับ
นะคะเป็นระเบียง
ด้านหลังของเราตรงนี้
ได้ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คือจะมีเป็นโซนจัดเลี้ยงนะคะก็คือจะมีเป็นคาราโอเกะห้องเล็ก10-15คนก็จะเป็นคาราโอเกะห้องเล็กแล้วก็คือจะมีเป็นคาราโอเกะห้องใหญ่จัดสัมมนาคาราโอเกะ
ครับ
แล้วก็จัดเลี้ยงนะคะก็คืออย่างห้องเนี้ยก็คือจะจุได้ประมาณ40คน
ครับผม 40 คนเลย
ใช่แล้วเราก็จะมีห้องใหญ่นะคะที่จะเป็นอยู่โซนด้านล่างก็คือจะอยู่ที่ประมาณ80คน
ครับผม ครับ
จะเป็นจัดเลี้ยงคาราโอเกะจอใหญ่หรือว่าจะแวะมาดูบอลวันไหนที่มี บอลคู่แมตช์ดังๆอะไรพวกเนี้ยที่ร้านดูได้เลยค่ะแล้วก็
อ่า
จะมีบรรยากาศในสวน นะคะก็จะเป็นสวนด้านล่างก็คือจะมีให้เลือกหลายโซนหลายบรรยากาศนะคะแล้วก็ดนตรีที่ร้านก็คือจะเน้นเป็นเรื่องของแจ๊สบอสซ่าแล้วก็ศุกร์เสาร์เนี่ยจะเป็นอินดี้สนุกสนานนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมนี่คือบรรยากาศร้านรวมๆนะครับพูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่าที่เด็ดของร้านเนี่ยต้องเป็นอาหารแน่นอน
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะแน่นอน
เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมมองเห็นสวนด้านล่างแล้วสวยมากๆเลยเดี๋ยวขอลองลงไปชิมอาหารท่ามกลางบรรยากาศสวนหน่อยดีกว่าเนอะว่าจะเจ๋งกันแค่ไหนครับผมเดี๋ยวยังไงลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ได้